Hi Hi เจอกันอีกแล้วนะจ้าวันนี้เรามาในคอนเซ็ปต์ชิดชิมชิวที่นี่เลยจ้า เอลลิโอ สาทรวุฒากาศนะ อะไรมันจะไปครบเวอร์วังขนาดนั้น ตามเจ๊มาดูกันเลยจ้า ชีตรงนี้อยู่ใกล้ BTS วุฒากาศแค่ 470 เมตร หนุ่มสาวชาวออฟฟิศสีลมสาทรเล่กันเข้ามาเลยนะจ้า คอนโดนี่อยู่ใกล้ BTS วุฒากาศ แค่ครึ่งชั่วโมงแกก็ถึงออฟฟิศแล้ว เธอไม่ต้องเข้าไปทำงานสายสแจนฮอแล้วคอนเซปต์ของที่นี่ดีมาก ก็คือ bubble community นะจ๊ะ ใช้ชีวิตเหมือนอยู่ใน bubble อยู่ที่นี่ครบจบที่เดียว ชิม ชิมอะไรกัน แกก็มาที่นี่สิ The Quarter กับตลาดพลู The Quarter คืออะไร The Quarter คือ community retail นะ มีร้านอาหารและกาแฟ chic chic cool cool เพียบ สายถ่ายรูปเจ๊แนะนำเลยเพราะว่าที่เนี้ยดีมาก เพราะว่ายังไงร้านสวย แกดูแกดู มีความ cool นะ แต่งตัวแล้วก็มาถ่ายรูปกันได้เลยสบายๆเดินไม่ไกลด้วย เป็นยังไงล่ะ ส่วนเจ๊เจ๊ต้องขอตัวนะจ๊ะเพราะว่าอะไรพอเจ๊สายตลาดพลูจ้า เจ๊สายกิน ตลาดพลูของกินอร่อยเยอะมาก recommend เลยนะ ตรงนี้คือขนมเบื้อง ขนมเบื้องนี่ดีคือดีมาก อร่อยสวยกรอบมากกรอบแกรบเลย กินแบบเพลินๆ แล้วมีอะไรอีกข้าวหมูกรอบหมูแดงคือมันเลิศเดินทางสะดวกสบาย เหนื่อยกันตรงนั้นแล้วแล้วยังไงเราก็มาชิลสิคะกลับเข้ามาชิลกันที่คอนโด ชิลกับ bubble community ของเรา community ของเราส่วนกลางของเรา 4.5 ไร่โครงการนี้คือแบบใช่ส่วนกลางเน้นๆใหญ่มาก นี่คืออะไร นี่คือสายดูหนังก็เข้ามาดูตรงนี้ได้สระว่ายน้ำแกดูสระว่ายน้ำกว้างใหญ่ไพศาลวิวดี ไม่ว่าจะตรงไหน ตรงนี้อะไร ฟิตเนสใครสายออกกำลังกาย ดูจ้ะเธอดูใหญ่เวอร์ใหญ่เวอร์วังอย่างที่ฟิตเนส ใครที่ work from home หรือต้องการมาดูวิวมาจิบกาแฟอะไรตรงนี้ ก็คือมีรองรับอย่าดู ให้ขนาดนี้ต้องมาอยู่แล้วไหมต้องมาอยู่แล้วล่ะราคาเท่านี้เอง ราคาเดียว 2.09 ล้าน อยู่ฟรี 4 เดือน ฟรี 24 รายการ สนใจ ติดต่อกันมาได้เลยนะจ๊ะที่นี่เลยจ้า The Agent เบอร์อยู่ตรงนี้นะจ๊ะโทรกันมาได้เลย